กราบสวัสดีครับ พระธรรมวันที่ 18 กันยายน 2568 พระสูตรและอรรถกถาแปลเรื่องฉัตตปาณิอุบาสก จากพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏเล่มที่ 41 พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท เล่มที่ 1 ภาคที่ 2 ตอนที่ 2 หน้าที่ 66 ข้อที่ 14 คาถาธรรมบท เรื่องฉัตตปาณิอุบาสก ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในกรุงสาวัตถี ทรงปรารภฉัตตปาณิอุบาสก ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ยถารุจิรังบุพพัง เป็นต้น ฉัตตปาณิเข้าเฝ้าพระศาสดา ความพิสดารว่าในกรุงสาวัตถียังมีอุบาสกคนหนึ่ง ชื่อฉัตตปาณิ เป็นผู้ทรงพระไตรปิฎก เป็นอนาคามี อุบาสกนั้นเป็นผู้รักษาอุโบสถแต่เช้าตรู่ได้ไปยังที่บำรุงของพระศาสดา จริงอยู่ชื่อว่าอุโบสถกรรม หามีแก่อริยสาวกผู้เป็นอนาคามีทั้งหลายด้วยสามารถแห่งการสมทานไม่ พรหมจรรย์และการบริโภคภัตครั้งเดียวของอริยสาวกผู้เป็นอนาคามีเหล่านั้นมาแล้วโดยมรรคนั่นแล เพราะเหตุนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า มหาบพิตร นายช่างหม้อ ชื่อคติกาละแล เป็นผู้บริโภคภัตครั้งเดียว มีปกติ ประพฤติพรหมจรรย์ มีศีล มีกัลยาณธรรม ก็โดยปกติทีเดียว ท่านอนาคามีทั้งหลาย เป็นผู้บริโภคภัตครั้งเดียว และมีปกติประพฤติพรหมจรรย์อย่างนั้น อุบาสกแม้นั้นก็เป็นผู้รักษาอุโบสถอย่างนั้นเหมือนกัน เข้าเฝ้าพระศาสดา ถวายบังคมแล้วนั่งฟังธรรมกถา ฉัตตปาณิไม่ลุกรับเสด็จพระเจ้าปเสนทิโกศล ในสมัยนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลได้เสด็จไปสู่ที่บำรุงของพระศาสดา อุบาสกเห็นพระองค์เสด็จมาจึงคิดว่า เราควรลุกขึ้นหรือไม่หนอ ดังนี้แล้วก็ไม่ลุกขึ้น ด้วยสำคัญว่า เรานั่งในสำนักของพระราชาผู้เลิศ การที่เรานั้นเห็นเจ้าประเทศราชและลุกขึ้นต้อนรับไม่ควร ก็แล เมื่อเราไม่ลุกขึ้น พระราชาจะกริ้ว เมื่อพระราชานั้นแม้นกริ้วอยู่ เราก็จะไม่ลุกขึ้นต้อนรับละ ด้วยว่าเราเห็นพระราชาแล้วลุกขึ้นก็ชื่อว่าเป็นอันทำความเคารพพระราชา ไม่ทำความเคารพพระศาสดา เราจะไม่ลุกขึ้นล่ะ ก็ธรรมดาบุรุษผู้เป็นบัณฑิตเห็นคนที่นั่งในสำนักของท่านที่ควรเคารพกว่าตน ไม่ลุกขึ้นต้อนรับ ย่อมไม่โกรธ แต่พระราชาเห็นอุบาสกนั้นไม่ลุกขึ้นต้อนรับ มีพระมนัสขุ่นเคือง ถวายบังคมพระศาสดาแล้ว ประทับนั่งณที่สมควรข้างหนึ่ง พระศาสดาทรงทราบความที่พระราชากริ้วจึงตรัสคาถาพรรณนาคุณของอุบาสกว่า มหาบพิตร ฉัตตปาณิอุบาสกนี้เป็นบัณฑิต มีธรรมเห็นแล้ว ทรงพระไตรปิฎก ฉลาดในประโยชน์และมิใช่ประโยชน์ เมื่อพระราชาทรงสดับคุณคาถาของอุบาสกอยู่นั้นแล พระทัยก็อ่อน พระราชาตรัสถามเหตุที่ไม่ลุกรับกะฉัตตปานิ ภายหลังวันหนึ่ง พระราชาประทับยืนบนปราสาทชั้นบน ทอดพระเนตรเห็นฉัตตปานิอุบาสกผู้ทำภัตกิจเสร็จแล้ว กั้นร่ม สวมรองเท้าเดินไปทางพระลานหลวง จึงรับสั่งให้ราชบุรุษเรียกมา อุบาสกนั้นหุบร่มและถอดรองเท้าออกแล้วเข้าเฝ้าพระราชา ถวายบังคมแล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ลำดับนั้นพระราชาตรัสกับอุบาสกว่า อุบาสกผู้เจริญ ทำไมท่านจึงหุบร่มและถอดรองเท้าออกเสียเล่า อุบาสกว่า ข้าแต่พระองค์ ข้าได้ฟังว่าพระราชารับสั่งหาจึงมาแล้ว พระราชาตรัสว่า ความที่เราเป็นราชา ชรอยท่านจะเพิ่งรู้ในวันนี้กระมัง อุบาสกตอบว่า ข้าพระองค์ทราบความที่พระองค์เป็นพระราชาแม้นในการทุกเมื่อ พระราชาตรัสว่า เมื่อเป็นเช่นนั้น ทำไมในวันก่อนท่านนั่งในสำนักของพระศาสดาเห็นเราแล้วจึงไม่ลุกขึ้นต้อนรับ อุบาสกอธิบายว่า ข้าแต่มหาราช ข้าพระองค์นั่งในสำนักของพระราชาผู้เลิศ เมื่อเห็นพระราชาประเทศราชแล้วลุกขึ้นต้อนรับ พึงเป็นผู้ไม่เคารพในพระศาสดา เพราะฉะนั้น ข้าพระองค์จึงไม่ลุกขึ้นต้อนรับ พระราชาจึงตรัสว่า ช่างเถอะผู้เจริญ ข้อนี้งดไว้ก่อน เขาเลื่องลือกันว่าท่านเป็นผู้ฉลาดในประโยชน์และมิใช่ประโยชน์ ซึ่งเป็นไปในทิฏฐิธรรมและสัมปรายภพ ทรงพระไตรปิฎก จงบอกธรรมแก่เราทั้งหลายภายในวังเถิด อุบาสกตอบว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ข้าพระองค์ไม่สามารถ พระราชาจึงตรัสว่าเพราะเหตุไร อุบาสกตอบว่า เพราะว่าขึ้นชื่อว่าพระราชมณเฑียรแล้วย่อมเป็นสถานที่มีโทษมาก ข้าแต่สมมุติเทพ พระราชมณเฑียรนี้ กรรมที่บุคคลประกอบชั่วและดีย่อมเป็นกรรมหนัก พระราชาจึงตรัสว่า ท่านอย่ากล่าวอย่างนั้น อย่าทำความรังเกียจว่าวันก่อนเห็นเราแล้วไม่ลุกขึ้นต้อนรับ อุบาสกตอบกลับว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ขึ้นชื่อว่าสถานเป็นที่เที่ยวของเหล่าคฤหัสถ์เป็นสถานที่มีโทษ ขอพระองค์จงรับสั่งให้นิมนต์บรรพชิตรูปหนึ่งมา แล้วจงให้บอกธรรมเถิด พระอานนท์สอนธรรมพระราชเทวีทั้งสอง พระราชาทรงส่งฉัตตปาณิอุบาสกนั้นไปด้วยพระกระแสว่า ดีละผู้เจริญ ขอท่านจงไปเถิด ดังนี้แล้วเสด็จไปสู่ที่เฝ้าพระศาสดา ทูลขอกับพระศาสดาว่า พระเจ้าข้า พระนางมัลลิกาเทวี และพระนางวาสภขัตติยาพูดอยู่ว่าจักเรียนธรรม ขอพระองค์กับภิกษุ500รูป จงเสด็จไปสู่เรือนของข้าพระองค์เนืองนิด ทรงแสดงธรรมแก่หล่อนทั้งสอง พระศาสดาตรัสว่า ธรรมดา พระพุทธเจ้าทั้งหลายไปในที่แห่งเดียวเนืองนิดไม่มี มหาบพิตร พระราชาจึงตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นขอจงประทานภิกษุรูปอื่นพระเจ้าข้า พระศาสดาได้ทรงมอบให้เป็นภาระแก่พระอานนทเถระ พระเถระไปแสดงพระบาลีแก่พระนางเหล่านั้นเนืองนิด ในพระนางเหล่านั้น พระนางมัลลิกาเทวีได้เรียนได้ท่อง และให้พระเถระรับรองพระบาลีโดยเคารพ ส่วนพระนางวาสภขัตติยาไม่เรียนไม่ท่องโดยเคารพทีเดียว และไม่อาจให้พระเถระรับรองพระบาลีโดยเคารพได้ ภายหลังวันหนึ่ง พระศาสดาตรัสถามพระเถระว่า อานนท์ อุบาสิกาทั้งสองยังเรียนธรรมอยู่หรือ พระอานนท์ตอบว่ายังเรียนอยู่พระเจ้าข้า พระศาสดาจึงบอกว่า อุบาสิกาคนไหนเรียนโดยเคารพ พระอานนท์ว่า พระนางมัลลิกาเทวีเรียนโดยเคารพ ท่องโดยเคารพ อาจให้ข้าพระองค์รับรองพระบาลีโดยเคารพพระเจ้าข้า ส่วนธิดาซึ่งเป็นพระญาติของพระองค์ คือพระนางวาสภขัตติยาเป็นธิดาของท้าวมหานามะ ผู้อนุชาของพระศาสดา นับตามลำดับชั้น พระนางวาสภขัตติยาเป็นพระภาคินัยของพระศาสดา พระนางไม่เรียนโดยเคารพ ไม่ท่องโดยเคารพ ไม่อาจให้ข้าพระองค์รับรองพระบาลีโดยเคารพได้เลยทีเดียว วาจาสุภาษิตย่อมมีผลแก่ผู้ปฏิบัติ พระศาสดาทรงสดับถ้อยคำของพระเถระแล้วตรัสว่า อานนท์ ธรรมดา ธรรมะที่เราผู้ตถาคตกล่าวแล้ว ย่อมไม่มีผลแก่ผู้ไม่ฟัง ไม่เรียน ไม่ท่อง ไม่แสดงโดยเคารพ ดุจว่า ดอกไม้สมบูรณ์ด้วยสี แต่ไม่มีกลิ่นหอมฉะนั้น แต่ธรรมะย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก แก่ผู้ทำกิจทั้งหลาย มีการฟังโดยเคารพเป็นต้น ดังนี้แล้วได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ดอกไม้งาม มีสี แต่ไม่มีกลิ่นหอมแม้นฉันใด วาจาสุภาษิตก็ฉันนั้น ย่อมไม่มีผลแก่ผู้ไม่ทำอยู่ ส่วนดอกไม้งามมีสีพร้อมด้วยกลิ่นหอมแม้นฉันใด วาจาสุภาษิตก็ฉันนั้น ย่อมมีผลแก่ผู้ทำดีอยู่ แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ารุจิลังคืองาม บทว่าวันนะวันตังคือบริบูรณ์ด้วยสีและสวดทรง บทว่าอคันธกังคือไร้จากกลิ่นมีดอกงอนไก่ดอกกันนิกาเขาและดอกชัยพฤกษ์เป็นต้น บาทพระคาถาว่าเอวังสุภาสิตาวาจา ความว่าพระพุทธพจน์คือปิฎกสามชื่อว่า วาจาสุภาษิต พระพุทธพจน์นั้นเหมือนดอกไม้สมบูรณ์ด้วยสีและสวดทรง แต่ไม่มีกลิ่นหอมเหมือนอย่างว่าดอกไม้ไม่มีกลิ่นหอม กลิ่นหอมนั้นย่อมไม่แผ่ไปคือไม่ฟุ้งไปในสรีระของผู้ทัดทรงดอกไม้อันไม่มีกลิ่นนั้นฉันใด แม้นพระพุทธพจน์นี้ก็ฉันนั้นย่อมไม่นำกลิ่นคือการฟัง กลิ่นคือการจำ และกลิ่นคือการปฏิบัติมาให้ ชื่อว่าย่อมไม่มีผลแก่ผู้ซึ่งไม่ตั้งใจประพฤติพระพุทธพจน์นั้นโดยเอื้อเฟื้อ ด้วยกิจทั้งหลายมีการฟังเป็นต้นชื่อว่าผู้ไม่ทำกิจที่ควรทำในพระพุทธพจน์นั้น เพราะเหตุนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่า วาจาสุภาษิตก็ฉันนั้นย่อมไม่มีผลแก่ผู้ไม่ทำอยู่ บทว่าสคันธกังได้แก่ดอกจำปาและดอกบัวเขียวเป็นต้น บทว่าเอวังเป็นต้นความว่ากลิ่นหอมย่อมแพร่ไปคือฟุ้งไปในสรีระของผู้ทัดทรงดอกไม้นั้นชั้นใด แม้นวาจาสุภาษิตกล่าวคือพระพุทธพจน์ปิฎกสามก็ฉันนั้น ย่อมมีผลคือชื่อว่าย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากเพราะนำกลิ่นคือการฟังกลิ่นคือการจำกลิ่นคือการปฏิบัติมาให้แก่บุคคลผู้ทำดีอยู่คือบุคคลที่ตั้งใจทำกิจที่ควรทำในพระพุทธพจน์นั้นด้วยกิจทั้งหลายมีการฟังเป็นต้น ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากได้บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น เทศนาได้เกิดเป็นประโยชน์แก่มหาชนดังนี้แล เรื่องฉัตตปาณิอุบาสกจบ กราบอนุโมทนาสาธุ ธรรมะสวัสดีครับพระธรรมคุ้มครองรักษาท่านนะครับ